นี่คือโปรเจคเตอร์ที่ภาพชัด รีโมทไม่ดีเลย์ น้ำหนักเบาดีไซน์สวย กินไฟน้อยพกพาง่าย เสียงเงียบเมื่อเทียบกับราคาแล้วโคตรคุ้ม
Wow.
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้มีโปรเจคเตอร์มารีวิวนะครับ เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัว ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เอ่อ ยี่ห้อ FunFoox นี่เลย โอ้โห โอเคอยู่นะ ขนาดพอดีนะครับเพื่อน นี่ นี่เห็นไหม สามารถหมุนได้ด้วยนะ เราจะตั้งโต๊ะอย่างนี้ ฉายบนเพดานก็ได้ ฉายเข้า เอ่อ กำแพงก็ได้นะครับผม ฉายเข้าจอโปรเจคเตอร์ก็ได้เนาะ ปรับได้อิสระดีนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคเขากันก่อนนะ ตัวนี้ความสว่าง สี่พันแปดร้อย ลูเมนเลยนะครับ รองรับตั้งแต่ เอช ดี และ support ถึง สี่ เค เลย โอ้โห แล้วก็ขนาดจอสามารถกว้างได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลยนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ระยะที่ถอยได้ไกลสุดนะคือ สี่ เมตรนะฮะ แล้วก็เป็นระบบ Android อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างที่เอาออกมานะ ก็จะมีตัวเครื่องเนาะ มีสายไฟให้ แจ็คที่มันต่อกับทีวีอ่ะ มีขาตั้งกล้องเล็กๆให้หนึ่งอันนะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอัน รีโมทคอนโทรล หนึ่งอัน แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่อง ปรับโฟกัส อะไรประมาณนี้เนาะ นี่คู่มือเขา ขาตั้งกล้องใช้ได้ไหม <laughs> อ๋อ โอเคอยู่นะ ตอนแรกนึกว่ามันจะก้องแก๊งนะครับ แต่มันก็แข็งแรงอยู่ นี่ กดไม่ลงนะครับ ก็สามารถตั้งที่พื้นได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีทั้ง เอ่อ ตัวหมุนตรงนี้เนาะ แล้วก็หมุนตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม สองสเต็ป แล้วแต่ว่าจะใช้งานยังไง สายไฟตัวนี้ยาวประมาณ ผมดูก่อนนะ ยาวประมาณเมตรครึ่งได้นะครับ ตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สั้นๆนะครับ นี่ ไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะ รีโมทเบาๆไม่มีฐานแน่เลย อ่ะ <laughs> ต้องหาฐานซะเองนะครับ เป็นฐาน สาม เอ สองก้อนนะฮะ นี่ก็มีปุ่มอะไร ปุ่ม black back กลับ ปุ่ม home เพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเสียง เปิดปิด เอ่อ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มโอเค เนาะ F นี้น่าจะเป็นโฟกัสหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นโฟกัสนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ใช้รีโมทเรามาใช้ตรงนี้ก็ได้นะ Power เมนู Back กลับ แล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ ด้านหน้าเป็นจอของโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นจอฉายเนาะ ส่วนด้านข้างเป็นรูลมนะครับผมระบายอากาศ อ่า ด้านหลังมาพร้อมกับลำโพง ลำโพงคู่แบบนี้เลย ปลั๊กไฟแล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ นี่ ปลั๊กไฟเสียบตรงนี้ แล้วก็ไปเสียบเข้าไฟบ้านนะครับผม ตรงรูนี้มีอะไรบ้าง มีหูฟังนะครับผม แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ สายตัวนี้นะครับ เสียบตรงนี้ได้ มี ยู เอส บี แล้วก็ เอ่อ แจ็ค เอ วี น่าจะเป็นตัวนี้นะ นี่ แจ็ค เอ วี ปั๊บ ก็ขยายไปที่อื่นนะครับผม ประมาณนี้ วางพื้นได้เลย แล้วก็แหงนเอา แล้วก็ปรับโฟกัสเอา อ่า ประมาณนี้ สำหรับขนาดของโปรเจคเตอร์นะครับ ความกว้างเนี่ยประมาณสัก สิบเจ็ด เซนเองนะ ส่วนความสูงเนี่ย สิบห้า เซนเองนะครับผม ผมไม่มีเครื่องวัดนะ เดี๋ยวใช้ power box วัดเลย เสียบผ่านสามตาแล้วกันเนาะ ไม่หัวปลั๊กตัวนี้มันเป็นแบบแบนนะครับ มันเสียบผ่าน power box ไม่ได้นะ ก็เปิดเครื่อง สี่สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ อ๋อ กินไฟเบาๆนะครับ ห้าสิบ วัตต์ ถ้าชาร์จเต็มจะเปิด เอ่อ ตัวโปรเจคเตอร์ได้นานถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเอาไปฉายนอกบ้านดู เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันช็อตเปล่า อ่ะ ไม่ช็อตนะครับ ลองแหงนขึ้นฟ้าดูเล่นๆก่อนนะอ่า ประมาณนี้ ตอนนี้แสงมันจ้าเนาะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก Android ทีหนึ่ง พอเปิดมานะครับ มันจะยังไม่ค่อยชัดนะ มันจะบอกเบลอๆหน่อย ตัวนี้ก็เป็นปุ่มปรับโฟกัสนะครับผม เนี่ย มี F F ลบ F บวก อ่า เราก็ปรับเอาตามต้องการเลย อันดับแรกเราก็ไปเพิ่ม Wi-Fi ก่อนนะครับ เรามาตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ โอเค เชื่อมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเอากระดาษขาวมาติดแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ติดบัง แสงตรงนี้นิดนึงนะครับผม ก็ชัดขึ้นเยอะมากเลยนะ ขนาดว่าตอนเนี้ยเห็นปะ ตอนนี้กลางวันนะครับทุกคน แล้วก็เปิดไฟนี้ด้วย เปิดไฟหลอดไฟด้วย ด้านหลังก็มีแสงนะครับ แต่ถือว่าชัดมากเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลย ตอนนี้มันยังไม่ตรงกันนะครับ ตรงโปรเจคเตอร์ส่องไปที่กำแพงเนี่ย มันยังมีความเบี้ยวอยู่นิดนึง แต่ว่ามันสามารถตั้งค่าได้นะครับทุกคน เราก็ไปที่ตั้งค่า นี่ โหมดตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การถ่ายภาพ อ่า ทีนี้เรามาเลือกที่สี่เหลี่ยมคางหมูสี่ด้าน เห็นไหม ขึ้นอย่างนี้ปั๊บ เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ลูกศรซ้ายขวาบนล่างนะครับ ผมเอาตามที่ชอบเลย อ่า ลองปรับดูนะ อ่า ถ้าเรากดทางซ้ายก็จะซ้ายยุบไปนะครับ กดทางขวา ทางขวาก็จะยุบนะครับ โอเค ผมว่าพอดีละ เดี๋ยวขอลองเข้า YouTube กันเลย ดูไปพร้อมๆกันครับเพื่อนโอ้ เสียงดังฟังชัดนะครับเพื่อนๆอืม ผมว่ามันโอเคอยู่นะครับทุกคน เห็นไหม นี่ อันนี้คือกลางวันเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับ คือตัวก่อนอะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้คือแบบกลางวันจ้าๆเลยอะแต่มันพอดูได้นะครับ น่ะ เห็นไหม ชัดเอาเรื่องนะ มี Play Store นะครับ เราก็ใช้เมล Google Play เข้าได้เลย มีแอปมากมายเลยนะ ดูดิ มีทุกอย่างนะครับ เอช บี โอ ก็มี มีเหมือนในมือถือนะครับ วิธีเชื่อมมือถือกับโปรเจคเตอร์ก็ง่ายๆนะครับ เราไปที่การตั้งค่าเนาะ แล้วก็ดูที่การตั้งค่าตรงนี้ กำหนดอุปค่ากำหนดอุปกรณ์ แล้วก็มาดูที่แอปนะครับ มันจะมีแอป Miracast อยู่นะครับผม ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เปิดนะครับ มา ทีนี้เราจะเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอที่พร้อมจะเชื่อมต่อเนาะ แล้วก็เรามาที่มือถือนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ เราให้กดที่ Smart View มันจะขึ้น Smart Projector นะครับ สะท้อนหน้าจอเราก็กดเริ่มตอนนี้เลย เราต้องเปิดตำแหน่งด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดตำแหน่งด้วย โอเค มาแล้วเห็นไหมนี่เราก็สามารถเปิดคลิปดูได้นะครับ นี่ประมาณนี้
บาทสองสกุลนะครับ
อ่า เต็มจอก็ได้นะครับอย่างนี้ เห็นไหม ไม่ดีเลยเลยนะเพื่อนๆ คือดีมากเลย อันนี้ทดลองเชื่อมจอโปรเจคเตอร์นะครับ เข้ากับ ตัวโน้ตบุ๊กโดยใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นี้นะครับ นี่ก็แค่ เสียบปลั๊กแล้วก็เลือกโหมดเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ในโปรเจคเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ละ นะครับ ในรีโมทมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะ เนี่ย กดปั๊บ มันจะขึ้นโชว์ว่าใช้ ยู เอส บี หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พอเรากดตรง เอช ดี เอ็ม ไอ ปั๊บ มันก็จะ กลายไปเป็นหน้าของโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเราเสียบสายไว้นะ ตอนนี้ผมลองเสียบ ยู เอส บี ดูแล้วนะครับ มันขึ้นไฟกระพริบเขียวๆด้วย ลองเลือกเป็น ยู เอส บี ดูนะ ในนี้มันไม่มีหนังนะ มีแต่เพลง เราจะเปิดเพลงดูนะครับ จะได้ไหม อืม ได้นะครับ เล่นเพลงได้ แล้วผมก็คิดว่า ถ้าเล่นหนังจาก เอ่อ ตัว ยู เอส บี ก็น่าจะได้นะครับ อันนี้ปิดเสียงไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะครับ ตอนนี้นะครับก็ค่ำแล้ว ตอนนี้เปิดไฟอยู่นะครับ ปิดประตูแล้ว ถ้าปิดไฟนี้ก็น่าจะมืดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความชัด ตอนเราปิดไฟเนี่ยมันจะมากแค่ไหนนะครับ ปั๊บ โอ้โห คือแบบชัดมากทุกคน โห นึกว่าอยู่ในโรงหนัง เอาจริงๆนะเนี่ย คือผมดูผ่านจอจริงๆนะครับ ชัดกว่า เอ่อ จอจากมือถือนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ชัดจริง ชัดมาก โอ้โห ไม่คิดว่า โปรเจคเตอร์ราคาแค่นี้นะครับ จะมีความคมชัดขนาดนี้ อ่ะ มาดูใกล้ๆ โห นี่ไม่ใช่ทีวีนะ นี่โปรเจคเตอร์นะเพื่อน สำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ มันดีมากๆเลยนะครับ ภาพชัดเชื่อมต่อง่าย แล้วก็มันไม่ delay ด้วยนะ จะต่อ Wi-Fi ดูหนังก็ดีนะครับ หรือว่าจะต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก ต่อเข้ากับมือถือก็ได้นะ แถมน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแล้วก็กินไฟน้อยด้วยนะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้ตอนนี้มีขายเฉพาะใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ลองไปกดเลือกดูเนาะ เทียบคุณภาพกับราคาแล้วผมว่าคุ้มมากๆนะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามที่ด้านล่างนะครับ ถ้าอันไหนน่าเอามาตอบเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปมาตอบนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย